พรีวิว xiaomi สิบสองS Ultra กับการร่วม collaboration กับเลนส์ Leica เป็นครั้งแรก สวัสดีค่ะ Dream เลือกได้ค่ะ แล้ววันนี้ Dream ก็อยู่กับ xiaomi สิบสองS Ultra ค่ะ เป็นซีรีส์เรือธงตัวล่าสุดจาก Xiaomi เลย และก็อย่างที่spoil ไปตอนแรกค่ะ วันนี้คือครั้งแรกของเขาที่ได้ร่วม collab กับแบรนด์กล้องระดับโลกอย่าง Leica ค่ะ ความพิเศษก็คือเรื่องกล้องแน่นอนอยู่แล้ว แต่ว่าเขายังมีจุดเด่นมีจุดที่น่าสนใจมากมายเลยในตัวนี้ ไม่ว่าจะเป็นชิปเซ็ตแบตเตอรี่ที่ให้มามากถึง สอง ตัวด้วยกัน ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของแบตเตอรี่ให้ดียิ่งขึ้น รวมไปถึงสเปคอื่นๆค่ะ ไม่ว่าจะชิปเซ็ตแรมรอมต่างๆ ก็คือจัดเต็มตัวท็อปล้วนๆเลย ใน xiaomi สิบสองS Ultra ตัวนี้เนี่ยจะมีความน่าสนใจอะไรบ้างนั้นไปดูกันค่ะ เริ่มต้นกันที่ดีไซน์ก่อนเลยค่ะ จะเห็นได้ว่าโมดูลกล้องใหญ่สะดุดตามากมองเห็นในระยะ ร้อย เมตรเลยก็ว่าได้นะคะ ผิวสัมผัสของเขาเป็นแบบหนังสีดำคือจับแล้วมันมีความพรีเมียม มองตาเปล่าก็ดูมีความหรูหราพรีเมียม และข้อดีของหนังเนี่ยดีมชอบมากเลย เวลาจับเนี่ยเขาจะมีความติดมือ ถือเครื่องเนี่ยเครื่องจะไม่ร่วงไม่หล่นได้ง่าย มันไม่ลื่นมือนะคะ แล้วก็สวยมากๆ ส่วนตัวโมดูลกล้องเนี่ยเป็นทรงกลมใหญ่ๆ อย่างที่บอกข้างในก็คือบรรจุเลนส์ไว้ทั้ง สาม ตัวค่ะ เป็นเลนส์หลักเลนส์ ultra wide แล้วก็เป็นเลนส์ periscope นะคะ เป็นเลนส์สี่เหลี่ยมที่สามารถซูมได้ไกลถึง ห้า เท่าเลยทีเดียวค่ะ แต่เรื่องกล้องเดี๋ยวเราจะมาว่ากันต่อไปเนาะทีนี้พลิกมาดูค่ะ
Okay.
ซ้ายขวาบนล่าง เขาเป็นลำโพงคู่ค่ะ Sound by Harman Kardon ด้วย ใครที่ชอบดูหนังดูซีรีส์ฟังเพลงก็คือให้เสียงดังกระหึ่มสะใจกันไปเลย ทีนี้เรามาดูตรงที่บริเวณรอบๆโมดูลกล้องค่ะ เขามีการใส่เลนส์ป้องกันการสะท้อนแสง และก็มีการเคลือบหมึกที่บริเวณขอบเลนส์ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราถ่ายภาพเนี่ยเขาจะลดในเรื่องแสง flare แสงสะท้อนจะให้ภาพที่คมชัดแล้วก็เก็บรายละเอียดได้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมด้วย ส่วนเรื่องการจับถือตัวนี้ก็ต้องบอกว่าเขามีน้ำหนักพอสมควรนะคะ น้ำหนักตัวเครื่องอยู่ที่ประมาณ สองร้อยยี่สิบห้า กรัม แต่ถ้าถามว่าหนักแบบพกพายากขนาดนั้นไหมดินรู้สึกว่าไม่นะ มันเป็นไซส์ที่กำลังถือใช้งานได้พอดีพอดี จะใส่กระเป๋ากางเกงก็ยังรู้สึกว่าโอเคอยู่นะ โดยรวมเรื่องดีไซน์ถือว่าออกแบบมาได้ดีมากๆ ดิมชอบมากเลยล่ะ มาต่อกันที่ตัวหน้าจอกันบ้างค่ะ เขาเป็นหน้าจอ AMOLED อี ห้า ขนาด หกจุดเจ็ดสาม นิ้ว ความละเอียดระดับ สองเค ค่ะ แล้วก็รองรับช่วงสีถึงระดับ พี สาม ด้วยกัน เรื่องความคมชัดและความสดใสของสีสันหน้าจอดีมากๆนะคะ ความสว่างหน้าจอสูงสุดให้มาอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย นิตค่ะ ก็คือสว่างมากๆ ใช้งานกลางแจ้งหรือว่าในที่แดดจ้าไม่เป็นปัญหาเลยเห็นหน้าจอชัดเจน แต่สิ่งที่ดีมชอบมากๆเลยก็คือเขาสามารถที่จะปรับลดความสว่างลงมาได้ต่ำมากๆ ต่ำขนาดที่ว่าเวลาเราใช้งานกลางคืนปิดไฟทั้งหมดเลยนะ แสงจากหน้าจอเนี่ยมันจะไม่พุ่งเข้าตา มันจะสามารถใช้งานได้อย่างสบายตามากๆเลย อันนี้ก็คือเป็นข้อดีของเขานะคะ ส่วนเรื่องความลื่นไหลของหน้าจอเป็น refresh rate สูงสุด หนึ่งร้อย ยี่สิบ เฮิร์ตซ์ ค่ะ เป็น Adaptive Sync Pro ด้วย ใครที่ชอบไถเฟซไถฟีดก็คือไถกันได้ไหลๆลื่นๆเลยจ้ะตัวนี้ ในเรื่องประสิทธิภาพนะคะ Xiaomi สิบสองS Ultra เขาขับเคลื่อนด้วยชิปเซ็ต Snapdragon แปด Plus Gen หนึ่ง บนสถาปัตยกรรมแบบ สี่ นาโนเมตร ซึ่งต้องบอกว่าชิปเซ็ตตัวนี้นะเป็นชิปเซ็ตที่เร็วแล้วก็แรงที่สุดในท้องตลาดแล้วนะคะ ไปส่องคะแนน AnTuTu มาก็คือทะลุล้านกว่าไปแล้วจะแรงสุดๆ มีการปรับปรุงในเรื่องของประสิทธิภาพการจัดการภายในตัวเครื่องถึง สิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ แล้วก็การจัดการพลังงานภายในอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์และเขายังมีการจัดการในเรื่องระบบระบายความร้อนภายในได้ดีมากๆอีกด้วย ส่วนแรมเป็น แอล พี ดี ดี อาร์ ไฟว์ ค่ะ มีให้เลือกตั้งแต่ แปด ถึง สิบสอง กิก ส่วน ROM นะคะเป็น ยู เอฟ เอส สามจุดหนึ่ง ก็มีให้เลือกตั้งแต่ สองร้อยห้าสิบหกถึง ห้าร้อยสิบสอง กิกค่ะ ทั้งหมดรันอยู่บนพื้นฐาน MIUI สิบสาม บน Android สิบสอง ค่ะ ส่วนเรื่องแบตเตอรี่นะคะ เขาให้มาอยู่ที่ สี่พันแปดร้อยหกสิบ มิลลิแอมป์แล้วก็รองรับความเร็วในการชาร์จถึง หกสิบเจ็ด วัตต์เลยทีเดียว
ในชุดชาร์จ หกสิบเจ็ด วัตต์นะครับของ Xiaomi สิบสองS Ultra ตัวนี้นะครับ ถ้าเราไปดูในสเปค เราจะเห็นว่าเขามีชิปอยู่ สอง ตัวที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องการชาร์จนี้นะครับ ชิปตัวแรกเนี่ยมีชื่อว่า Xiaomi Surge พี วัน ชิปตัวนี้จะทำหน้าที่ควบคุมการชาร์จครับทำให้การชาร์จเนี่ยใช้พลังไฟ หกสิบเจ็ด วัตต์ ชาร์จได้อย่างรวดเร็ว เขาสามารถชาร์จ ศูนย์ถึง ร้อย นะครับกับแบตเตอรี่ สี่พันแปดร้อยหกสิบ มิลลิแอมป์ได้ภายใน สี่สิบเอ็ด นาที ก็ถือว่ารวดเร็วมากๆ และยังควบคุมอุณหภูมิในการชาร์จด้วยให้ไม่เกิน สามสิบเจ็ด องศา และอีกชิปอีกตัวหนึ่งตอนที่เราใช้งานเนี่ยจะมีชิปอีกตัวหนึ่งชื่อว่า Xiaomi Surge จี วัน ตัวนี้จะเป็นแบตเตอรี่ Manage ก็คือจะทำหน้าที่จัดสรรพลังงาน เพื่อให้เครื่องใช้พลังงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุด ควบคุมอุณหภูมิไม่ให้เครื่องร้อน และทำให้เครื่องนั้นประหยัดแบตเตอรี่มากที่สุดด้วย
ทีนี้มาดูไฮไลท์ของรุ่นนี้กันค่ะ ก็คือเรื่องกล้อง เพราะว่าเขามีการร่วม collaboration กับ Leica ซึ่งนอกจากจะมีการนำชิ้นเลนส์มาใส่ไว้ในรุ่นนี้แล้วเนี่ยเขายังมีการนำเอกลักษณ์หรือว่าอัตลักษณ์บางอย่างของ Leica มาใส่เป็นฟีเจอร์ให้เราได้เล่นกันด้วยค่ะ แต่ก่อนอื่นเรามาดูความละเอียดกล้องของทั้ง สาม เลนส์กันก่อนเลยว่ามีอะไรบ้าง กล้องเลนส์หลักให้ความละเอียดมาถึง ห้าสิบ ล้านพิกเซลเลยค่ะ เป็นเซนเซอร์ Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ เก้าแปดเก้า ค่ะ และความพิเศษของเขาก็คือเขาเป็นเซ็นเซอร์ขนาด หนึ่ง นิ้ว ซึ่งปัจจุบันต้องบอกว่าโหหาได้ยากมาก ๆ เลยนะ กับการที่กล้องมือถือสามารถใส่เซ็นเซอร์ขนาด หนึ่ง นิ้วลงไปได้เนี่ย ต้องบอกมันคือยุคทองของกล้องบนสมาร์ทโฟนแล้วจริง ๆ ต่อมาเป็น Ultra Wide ความละเอียด สี่สิบแปด ล้านพิกเซลค่ะ เป็น Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ ห้าแปดหก แล้วก็เลนส์ telephoto ค่ะ ที่สามารถซูมแบบ optical ได้ถึง ห้า เท่าเลย แต่ยังสามารถซูมแบบดิจิตอลได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เท่าเลยทุกคน ความละเอียดของเขาอยู่ที่ สี่สิบแปด ล้านพิกเซลค่ะ เป็นเซนเซอร์ Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ ห้าแปดหก เช่นเดียวกันเลย ในเรื่องฟีเจอร์ของ Leica ที่ถูกเอามาใส่ไว้นะคะ ก็จะมีด้วยกันทั้งหมด สอง ฟีเจอร์ด้วยกัน อันแรกเลยคือ Leica Authentic Look ค่ะ ตัวนี้เนี่ยเขาจะเป็นการใส่เอกลักษณ์ความเป็น Leica มาอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย พอเราถ่ายออกมาปุ๊บเนี่ยโทนก็จะมีความหม่นๆ มีความแบบเหงาๆ มันคือสไตล์ Leica คนที่ใช้ Leica อยู่ก็จะรู้สึกได้ว่าเนี่ยแหละคือ Leica กับอีกหนึ่งฟีเจอร์ค่ะก็คือ Leica Vibrant Look ตัวนี้เนี่ยจะเป็นการผสมผสานระหว่างเอกลักษณ์ความเป็น Xiaomi กับเอกลักษณ์ความเป็น Leica มาเจอกัน โทนที่ได้เนี่ยเขาจะมีการเร่งสีให้มันดูฉูดฉาดขึ้นมากว่าเดิมนิดหน่อย แต่ก็จะยังมีความหม่นๆนิดนึงสไตล์ Leica ผสมปนเปกันไป ซึ่งภาพที่ถ่ายออกมาได้ก็ต้องบอกว่าเป็นโทนที่มีความแปลกแล้วก็เป็นเอกลักษณ์ดีมากๆเลย เมื่อวานก็ลองเอาไปเล่นมานะคะ ต้องบอกว่าอีกหนึ่งฟีเจอร์ที่ดีมชอบมากๆเลยก็คือการถ่ายขาวดำ การถ่ายขาวดำของเขาดีมากๆค่ะ ก็คือเขามีการใส่ contrast ที่ค่อนข้างจะจัดนะ แต่เป็น contrast ที่สามารถเก็บรายละเอียดได้อย่างดีมากๆค่ะ ใครที่ชอบเล่นกล้องเล่นภาพขาวดำปุ๊บรุ่นนี้คือทำออกมาได้ดีมากๆเลย และที่สำคัญนะคะใครที่ซื้อไปแล้วใช้กล้องแล้วอย่าลืมเปิดลายน้ำกันด้วยนะคะ เพราะว่าลายน้ำเขานี่คือยิ่งใหญ่หวือหวาอลังการมากๆค่ะ เอาไปโพสที่ไหนก็คือรู้ว่านี่ถ่ายด้วยกล้องของ Xiaomi ที่มีชิ้นเลนส์ของ Leica อยู่ในนั้นนะคะสำหรับเรื่องกล้องก็ถือว่าใส่จัดหนักจัดเต็มมาจริงๆ ทั้งเรื่องของความละเอียดนะคะเรื่องฟีเจอร์ ก็เป็นการ collaboration ที่สุดท้ายทำออกมาได้สมราคามากๆ เข้าสู่ช่วงสุดท้ายแล้วนะคะ หลังจากพูดมายาวเหยียด ต้องบอกว่าสุดท้ายแล้วรุ่นนี้ไม่มีขายในไทยนะคะ วางขายแค่ในประเทศจีนเท่านั้น ก็แอบน่าเสียดายอยู่เหมือนกันเนาะ ดูราคาก่อนดีกว่า ราคาที่เขาวางขายในประเทศจีนอยู่ที่ เก้าร้อยห้าสิบ ยูโรค่ะ หรือว่าถ้าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ สามหมื่นห้าพัน บาทนะคะ หลังจากนี้ก็รอติดตามข่าวสารจากทาง Xiaomi เนาะว่าเขาจะใจอ่อนเอาเข้ามาขายในไทยไหม หรือว่าจะขายแค่ในจีนอย่างเดียวก็เรายังไม่รู้เนาะ รอติดตามกันต่อไปค่ะ